สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ หก สิงหาคมนะฮะ ไปดูกงจักรกันก่อนนะฮะ ไปดูกงจักร กงจักรนี่คืออะไรครับ เมื่อวานเนี่ย เอ ดี พี นะฮะ เอ ดี พี ก็รายงานตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวาน เอ ดี พี รายงานออกมาแล้วเนี่ยช็อกนะฮะ เพราะว่าตลาดคาดไว้ว่านะฮะ survey survey ตลาดคาดไว้ว่าการจ้างงานเอกชนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ประมาณ ล้านสองตำแหน่ง อ่า หลังจากที่มันหายไปเยอะมากนะฮะ สามสี่ ล้านเมื่อช่วงพฤษภา เอ่อ แล้วก็ตัว เอ่อ ตัวเมษาพฤษภาที่ผ่านมานะครับ แต่ปรากฏว่าจุลายนะฮะ ความเป็นจริงก็ปรากฏออกมาว่าเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่แสนหกครับ ถือว่าค่อนข้างช็อกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่มขึ้นมาถึง สอง ล้านตำแหน่งใช่ไหมครับ ในมิถุนา แต่ปรากฏว่าจุลายเนี่ยมันเห็นสัญญาณแล้วว่า เฮ้ย เขา เขาไม่จ้างงานเพิ่มกันนะครับ ไม่ค่อยจ้างงานเพิ่มนะครับ ตรงนี้ถือว่าถ้าไปอ่านดูดีๆนะฮะ ไปอ่านดูดีๆ เซจิส นักวิเคราะห์ในอเมริกาเนี่ยเขามองว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ มันเป็นการฟ้องภาพว่าผลของโควิดที่มันเริ่มแพร่ระบาดในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยมันส่งผลละให้เห็นว่าการจ้างงานได้รับผลกระทบนะฮะ ดังนั้นนะฮะ ไอ้ที่ไปคาดว่าตัว non farm payroll การจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยนะครับ ในช่วงประมาณ เอ่อ ที่จะรายงานในวันศุกร์นี้เนี่ยที่ไปคิดว่ามันจะขยายตัวถึง แสนห้าหมื่น เนี่ย ก็อาจจะมีสิทธิ์ผิดหวังได้นะครับ รวมไปถึง unemployment rate นะฮะ อัตราการว่างงานนะครับ ที่ขี้โกงนะฮะ ตัวเลขมันผิดแล้วก็ไม่ยอมแก้นะครับ ออกมายอมรับว่าผิดนะ แต่ก็ไม่ได้มีการรีไวซ์อะไรนะฮะ ที่รายงานกันไปเมื่อประมาณช่วงเดือน เอ่อ พฤษภา เอ่อ มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ขออภัยรายงานกันไปช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่อาจจะไม่ได้ดีไปกว่าที่คิดนะครับ ที่จะรายงานในวันศุกร์นี้นะครับ ก็พวกนี้ ถามว่า จริงๆแล้วมันควรต้องเป็นข่าวลบกับตลาดหุ้นไหม เป็นข่าวลบนะฮะ การรายงานตัวเลขการจ้างงานที่มันสะท้อนภาพว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นตัวดีเหมือนอย่างที่หลายๆคนคิดเนี่ย มัน มันควรต้องเป็นข่าวลบ แต่ปรากฏว่า ตลาดหุ้นอเมริกาไม่สนใจนะฮะ เขาก็มองว่าอะไรนี่เป็นกงจักรเหรอ แต่ฉันเห็นเป็นดอกบัวนะฮะ เนี่ยเห็นเป็นดอกบัวเหมือนอย่างด้านหลังผมนะฮะ ดอกบัวของ เอ่อ สวนบ้านคุณนายประชุมสุขนะฮะ ครับ จริงๆแล้วอยากจะเผลอบอกนามสกุลพี่สาวด้วย แต่ว่าเกรงใจนะฮะ ใครไปอุดรก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมสวนบ้านคุณนายประชุมสุขนะครับ ก็ ดอกบัวสวยมากเลยนะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของเรานะครับพอตลาดเนี่ยมันรู้แล้วแหละว่าตัวเลขมันไม่ดีทำแล้วทำไมเขาไปมองว่ามันขึ้นนะครับเพราะว่าเขามองว่ายิ่งตัวเลขมันไม่ดีเนี่ยนะก็ มันก็จะมีเรื่องของ stimulus package ที่ระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันกำลังคุยกันอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าไปไปไปเป็นตัวเร่งที่ทำให้เขาคุยกันรู้เรื่องนะครับ แต่ก่อนที่ไปเรื่องนั้นเรามาดูกันที่เรื่องนี้นะครับปรากฏว่าตัวเลขการจ้างงานที่แย่ๆนะครับออกมาเป็นในส่วนไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพวก financial นะครับเป็นพวกรับเหมาเป็นพวก information นะครับแต่ถ้าเกิดพวกเอ่อ health พวก education อ่ะมันดีขึ้นนะครับพวก trade พวก transportation อ่ะดีขึ้นพวก utility ดีขึ้นนะครับอันนี้คือในอเมริกานะครับรวมๆตัวเลขแล้วก็เลยกลายเป็นเพิ่มขึ้นมาแค่นิดหน่อยนะฮะประมาณแสนกว่าตำแหน่งนะครับอันนี้คือการจ้างงานของตัวภาคเอกชนของอเมริกา ปกติแล้วการจ้างงานภาคเอกชนเป็นยังไง non-farm payroll การจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะฮะการจ้างงานภาคเอกชนแย่นอกภาคเกษตรก็แย่เพราะฉะนั้นเดาได้เลยนะครับว่าศุกร์นี้ก็ตัวเลขก็คงออกมาไม่ดีแต่ถ้าศุกร์นี้ตัวเลขออกมาไม่ดีไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องแย่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมคิดว่าถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีตลาดควรตอบรับในเชิงลบแต่ว่ามันไม่แย่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเสาร์นี้เนี่ยมันมีเรื่องนี้รออยู่ก็คือเรื่องของตัว มาตรการนะขออภัยไม่เรียกว่ามาตรการก็คือแพ็กเกจ แพ็กเกจในการที่จะระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันเนี่ยเรื่องนี้กำลังอยู่ในการพิจารณาของสภาคองเกรสนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการเจรจาของรีพับลิกันกับเดโมแครต ว่าอีแพ็กเกจชุดสองเนี่ย Second Stimulus นะฮะหรือแพ็กเกจในการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดสองเนี่ยนะครับมันมัน มันจะออกมาที่เท่าไหร่นะผมก็เล่าให้หลายฟังแล้วว่าเดโมแครตเขาเสนอไปประมาณ สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญรีพับลิกันบอกไม่เอาจะเอาแค่หนึ่งล้านล้านเหรียญที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปใช้เรื่องมาตรการภาษีช่วยนะครับก็เจรจากันประมาณชาติเศษแล้วนะฮะปรากฏว่า มันก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนี่มันสไตล์อเมริกามันชอบเจรจากันแล้วยิ่งจะมีการเลือกตั้งปลายปีนี้ด้วยนะครับก็ยิ่งยิ่งแบบเตะตัดขาไม่ยอมให้อีกฝั่งได้หน้านะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็อันนี้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับพอมันเกิดเหตุการณ์ตัวเลขการจ้างงานที่แย่เนี่ยตลาดก็เลยไปมองเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังซบเซาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นอีตัว second stimulus หรือไอตัวแพ็กเกจในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ที่มันจะกดกดจากสามล้านกลายเป็นหนึ่งล้านเนี่ยคราวนี้รีพับลิกันอาจจะต้องยอมเดโมแครตนะเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันกำลังแย่นะครับแล้วการจ้างงานมันกำลังจะแย่เนี่ยก็ควรต้องรีบเข็นแพ็กเกจชุดใหญ่ออกมานะครับแล้วถ้าเป็นแพ็กเกจชุดใหญ่ตามที่เดโมแครตเสนอจริงๆเนี่ยตลาดมันจะตอบรับในทางที่ดีอ่าวันนั้นมันก็เลยมีการเก็งกำไรกันไปก่อนเมื่อวานหุ้นมันก็เลยขึ้นนะครับโดยเมื่อวานเนี่ยอัปเดตนะครับเรื่องของตัว Second Stimulus ก็คือเดโมแครตเขาก็เรียกร้องอ่ะให้รีพับลิกันยอมยอมเฮ้อะนะยอมเฮ้อะนะให้มันจบจบกันไปบรรลุข้อตกลงให้ทันตามกำหนดแปดสิงหาคมนี้นะครับ รัฐมนตรีคลังอเมริกาสตีเฟนมอนดิเชนบอกว่าเอ้ยน่าจะได้ประเด็นสรุปได้ข้อสรุปประเด็นที่สำคัญเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่การเจรจาเมื่อวานเนี่ยนะฮะเสร็จสิ้นลงไปเขาก็คิดว่าพรุ่งนี้คงได้ข้อสรุปแล้วแหละส่วนทรัมป์เองก็เขาออกมาบอกว่าเขาพร้อมที่จะขยายมาตรการอะไรบ้างนะครับก็ขยายมาตรการเรื่องของ การ support อ่ะการช่วยเหลือนะครับ Supplemental เอ่อ supplemental เอ่อ supplemental เนี่ยของตัว unemployment benefit เนี่ยก็หมายความว่าพวกมาตรการที่จะไว้สนับสนุนเงินนะฮะตอนที่แรงงานเอ่อเอ่อเรียกได้ว่า คนที่ตกงานจากโควิดเนี่ยก็จะได้รับเงินสนับสนุนต่อนะครับรวมไปถึงอาจจะขยายนะฮะเรื่องการเลื่อนภาษีออกไปนะครับนะครับก็อาจจะขยายเรื่องการเลื่อนภาษีรวมไปถึงขยายเรื่องของตัวเม็ดเงินนะที่จะช่วยช่วยคนที่ตกงานคือทรัมป์บอกเขาพร้อมจะขยายมาตรการเหล่านี้ออกไปก่อนนะครับโดยที่ยังไม่ต้องรอสภาอนุมัติหรอกมันยังมีอาจจะมีเงินจากนู่นนั่นนี่ออกมาช่วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ ก็คนในทำเนียบขาวเขาก็ยังงงๆว่าทรัมป์จะขยายเนี่ยแล้วมันมีกลไกยังไงนะฮะอันนี้ก็ทำเขาก็ออกมาพูดนะครับแต่ว่ายังไม่มีกลไกสำคัญออกมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งรีพับลิกันเขาก็ยอมอ่อนข้อนะครับโดยเสนอว่าเฮ้ยโอเคแหละที่เดโมแครตเสนอมาว่าให้แจกเงินต่อหกร้อยเหรียญต่อสัปดาห์เนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับรีพับลิกันบอกว่าจะขอแค่แจกแค่สองร้อยเหรียญต่อสัปดาห์เพราะว่าถ้าแจกเยอะเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวคนมันไม่ทำงาน ทำไมถึงไปแจกเยอะเลยขนาดนั้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นหนี้ที่ต้องใช้นะครับเพราะว่าอเมริกาก็ต้องกู้เพิ่มนะครับมันก็ทำให้ภาระทางด้านการคลังเนี่ยหนักเกินไปแต่สุดท้ายแล้วรีพับลิกันก็ยอมอ่อนนะครับโดยอาจจะปรับเป็นสี่ร้อยเหรียญต่อสัปดาห์ครับแต่ว่าจะแจกไปถึงแค่กลางเดือนธันวาคมนี้นะครับส่วนเดโมแครตบอกว่าไม่เอานะจะเอาหกร้อยเหรียญต่อสัปดาห์เหมือนเดิมนะฮะก็ ให้อารมณ์แบบเถียงกันไปเถียงกันมานะฮะไม่ยอมนะฮะเหมือนอารมณ์คล้ายๆประเทศสารขันแถวนี้นะครับ ถัดมาเรื่องประเด็นการลดภาษีเงินเดือนนะครับตัว payroll cut tax เนี่ยตัว payroll tax cut นะครับก็ กลายเป็นสิ่งที่ ในทำเนียบขาวเองเนี่ยเขามองว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาเรียกเก็บภาษีเพิ่มในภายหลังอยู่ดีนะครับล่าสุดคุณ แนนซี่นะครับ เปโลซี่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นโฆษกของทำเนียบขาวเนี่ยก็ออกมาพูดว่าการเจรจามันเริ่มเห็นว่าจะใกล้จบแล้วนะครับตอนนี้ก็มีแสงสว่างที่ ปลายอุโมงค์นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นประเด็นประเด็นเรื่องตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น ประเด็นที่ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยช่วงนี้มันขึ้นนะครับ แต่ย้ำว่านะฮะมันไม่ได้เกินกว่าความคาดหมายครับเรื่องการที่ตลาดหุ้นอเมริกาอยู่ในช่วงการเกรงเรื่องเก่งนะฮะไม่ได้เกรงนะฮะเก่งเรื่องของ Second Stimulus นะครับแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวข้อสรุปแบบมันออกมาก่อนแปดสิงหาคมแน่นอนนะมันจะอยู่ภายในนี่แหละแปดเดือนแปดแล้วถ้ามันออกมานะเตรียมเจอ Sell on Fact ครับเพราะว่ามันจะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าที่คิดแล้วทุกอย่างตลาดรับรู้ไปแล้วนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระวังครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขออภัยด้วยที่มาสายนะครับอย่าลืมช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ